วันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แรม สิบห้า ค่ำ เดือน สิบ ปีชวด สำหรับคนที่เกิดวันพุธ การงานอาจมีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจเลือกอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นการเลือกงาน หรือเป็นการตัดสินใจในการไปทำงานต่างที่ต่างถิ่น อาจจะต้องตัดสินใจเรื่องของการเดินทาง การเดินสายไปทำงานต่างจังหวัด ซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้จะมีผลโดยตรงกับคุณนะคะ ขอให้ตัดสินใจด้วยเหตุและผล รวมถึงความรู้สึกลึกๆของคุณด้วยนะคะ ว่าควรที่จะเลือกไปทางไหน แล้วเมื่อคุณตัดสินใจเลือกแล้ว สิ่งที่จะตามมาก็ขอให้คุณยอมรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ และเรียนรู้ไปกับมัน เพราะตัวคุณอาจจะต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ อาจมีการตัดสินใจที่ผิดพลาดไปบ้าง แต่สิ่งเหล่านั้นก็จะเป็นบทเรียนสำคัญเป็นประสบการณ์ที่จะทำให้คุณได้พัฒนา ได้เติบโตขึ้น มีทักษะ มีความรู้ความสามารถมากขึ้น สถานการณ์ตอนนี้คุณอาจจะต้องตัดสินใจในเรื่องของงาน ไม่ใช่ว่าจะทำหรือไม่ทำนะคะ แต่เป็นการตัดสินใจว่าทำในแบบไหนมากกว่า อาจจะมีสองทางเลือก คือทำในสิ่งที่คุณรักกับเลือกในสิ่งที่มั่นคง ก้าวหน้า ก็ต้องอยู่ที่คุณละค่ะ ว่าคุณจะเลือกสิ่งไหนนะคะ การเงินต้องบริหารจัดการให้ดีนะคะ เพราะรายรับรายจ่ายสูสีกันมาก ถ้ามีใครมาชวนลงทุนร่วมหุ้นในช่วงนี้ ให้อยู่นิ่งๆดูท่าทีไปก่อน ต้องพิจารณารายละเอียดให้มากกว่านี้นะคะ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ ความรักสำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์ในเรื่องของความรัก อาจจะมีความอึดอัดใจ หรือมีเรื่องอยากรู้ แต่ไม่อยากถาม หรือคุณกำลังวิตกกังวลอะไรบางอย่างอยู่ ลองไปทบทวนดูดีๆนะคะ ปัญหาความรักของคุณอาจจะเกิดจากการที่เราไม่ได้คุยกัน ถ้าลองสื่อสารกันดีๆ เปิดใจเคลียร์กันดีๆ ปัญหามันอาจจะดีขึ้นมาก็ได้ค่ะ แล้วถ้าต้องตัดสินใจอะไรในตอนนี้ ให้ข้ามไปก่อนนะคะ เพราะในเรื่องของความรัก ถ้าตัดสินใจอะไรไปตอนนี้ อาจจะเกิดความผิดพลาดขึ้นได้ค่ะ ความรักสำหรับคนโสด อาจจะต้องโสดต่อไปก่อนนะคะ เพราะดวงความรักมันมีเรื่องของเงื่อนไข การผูกมัด การกดดัน หรือความเสียใจ ระวังสถานการณ์รักสามเศร้าเราสามคนด้วยนะคะ ที่อาจจะทำให้เราทุกข์ใจได้ เพราะฉะนั้นจะตัดสินใจอะไรในเรื่องของความรัก ต้องคิดให้ดีๆนะคะ ในเรื่องของสุขภาพ ให้ระวังในเรื่องของการใช้สายตา สายตาอาจจะล้า ระวังในเรื่องของความร้อน ในเรื่องของไฟ เช่นไฟดูด ไฟช็อต อะไรอย่างเงี้ย ต้องระวังด้วย และอีกอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่มีน้ำหนักเกินนะคะ หรือชอบกินของมันๆ ชอบกินเค้ก ชอบกินเบเกอรี่ ให้ระวังในเรื่องของไขมัน หรือคอเลสเตอรอลด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภ ถ้าก่อนหน้านี้คุณทำบุญมาโดยตลอด ก็ถือว่ามีโชคนะ แต่ถ้าใครไม่เคยทำบุญเลย หรือทำบ้างไม่ทำบ้าง ในเรื่องของโชคลาภก็ยังไม่มี เพราะฉะนั้นคุณต้องหมั่นทำบุญ เช่นไหว้พระสวดมนต์ ถวายสังฆทาน นั่งสมาธิภาวนา แล้วบุญกุศลจะหนุนนำให้คุณมีโชคมีลาภค่ะ เลขนำโชคของคุณคือเลขแปดและเลขเก้าค่ะ